นะครับโซนงานหนักวันนี้ยกเครื่อง 3 คันมี Mazda 2 ดีเซล Mazda 2 ดีเซลนะครับ Mazda 2เบนซินคันนี้ยกเปลี่ยนซีลท้ายซีลท้องซีลข้อเหวี่ยง คันนู้นก็เหมือนกันครับ ยกเครื่อง service เครื่องรอบเครื่องชุดใหญ่ นะครับ ส่วนคันนี้เป็น Mazda 2 ดีเซลเหมือนกันนะครับทำ ชุดใหญ่เปลี่ยนชุดยางฝาวาล์วล้างไอดี เปลี่ยนท่อ DPF แล้วก็เดี๋ยวมี remap ด้วย นี่ก็มีติดตั้งออยเกียร์ด้วยนะครับ นี่โซนด้านหลังวันนี้วุ่นวาย แต่งานยกเครื่องลักษณะนี้นะครับ ถ้าลูกค้านัดมาเนี่ยช่วงเช้านะครับ ประมาณสักบ่าย 2บ่าย 3ก็เสร็จแล้วครับ ทีมงานพร้อมให้บริการครับ จัดให้ นี่โซนงาน service ด้านหน้านะครับคันนี้ลูกค้า Mazda 2ดีเซลไฟเครื่องโชว์ไฟ DPF โชว์มา ครับเดี๋ยวเข้ามาเช็ค อันนี้ก็เป็น Mazda 2นะครับ วันนี้ Mazda 2เยอะเช็คระยะ นะครับคันนี้ Mazda 2เหมือนกันเบนซินมาเช็คระยะ แล้วก็ เพิ่มเติม flushing แอร์ด้วยนะครับ เพื่อให้ระบบแอร์สะอาดแล้วก็เย็นเหมือนใหม่ครับ เครื่องการใช้เครื่องเติมเนี่ยมันก็จะดีอย่างนะ มันจะได้ตามสเปคใหม่ทั้งหมดเลย คันนี้ก็เป็น Mazda 3นะครับ เข้ามาเช็คระยะ แล้วก็เรื่องของช่วงล่างเสียงดัง เดี๋ยวช่างกำลังออกไปลองนะครับ ทุกครั้งที่ลูกค้ามาเช็คช่วงล่างเนี่ยเราก็จะออกไปลองหาการที่ลูกค้าต้องการนะ คันนี้ก็เป็น CX-5 นะครับเข้ามา service เช็คระยะลูกค้าประจำอยู่แล้วดูแลให้ตลอด